สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาแล้วค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะ โอ้งวดว่าหันเนาะค่ะ เลขไม่มาด้วยกันค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข ตัวเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชมสองสูตรค่ะสองสูตรวิ่นกันมาเข้า46เนาะค่ะท่านผู้ชมเข้า46ค่ะสองสูตรนี่นำเสนอ น่าจะนำเสนอประมาณ2งวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอเพิ่นสอนไว้สามสูตรนะคะเลขไม่มาด้วยกันค่ะ นอกจากว่าเราจะหยิบสูตรใดมาใส่ค่ะ พอดีน้ำเชี่ยเอาสองสูตรมาใส่แล้วค่ะท่านผู้ชม สูตรที่ ออก09 2 มกรานั่น พอเพิ่นว่าบ่ต้องเอามาใส่ดอกค่ะ ก็เลยเอาแต่สูตร1กับสูตร2มาใส่เลขไม่มาด้วยกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นค่ะ งวดว่าหันนี่เลขบนพอ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เพิ่นมักเลข6เด้อค่ะท่านผู้ชม บนเฮ็ดจังใดก็ต้องมี6มีอีหลีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าประกบคู่บ่เข้าค่ะ พอเพิ่นเรียกตัวเด่น เลขไม่มาด้วยกัน3กับ4เพิ่นเรียก3ค่ะท่านผู้ชม มันมา4ค่ะ เอางวดนี้มาแล้วเด้อค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะ มาช้าดีกว่าไม่มา ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
เป็นไงพ่อ อันอยู่ทางผุนฝนตกบ่ค่ะ
ตกอยู่
ตกดีคือกันบ่พ่อ
ตกดีอยู่เด้ล่ะ
พ่อ งวดว่าหันนี่คือดึงมาผิดพ่อเลขไม่มาด้วยกัน3กับ4เฮา
โอ้ย มันบ่มีแนวแน่จักอันดอกน้ำเสีย
พ่ออันอีกสูตรหนึ่งเนาะพ่อมันกับเขาเนาะพ่อ5กับ6เนาะ
อ่า
งวดนี้ก็ได้โตเก่าเด้พ่องวดนี้ของพ่อได้ตัวใดพ่อ
แม่นมันได้ตัวเก่าแต่ว่า4กับ6นี่บ่หลุด งวดเนี่ย
งวดนี้3กับ4ตัวเก่า
แม่น3กับ4เลขพ่อเลขวิ่งมันได้3กับ6เด้อบนอย่างเดียว
เดี๋ยวนะพ่อน้ำเชี่ยเขียนก่อน วิ่งบน4กับ6กันเนาะพ่อ
3กับ6
โอ้วิ่งบน3กับ6 3กับ6ค่ะ ตัวประกบเด้อพ่อ
เอาถ้า6มามันจะเป็น66
ถ้า6มาจะเป็น66
แล้วก็76
76
แล้วก็
66แล้ว 76
57
57
บาทนี้ถ้า3มามันจะเป็น30
30
32
32
กัน20บาทนะ
กัน20
มักตัวใดเรียกเอารถอยู่ในนี่ละเลข
20ค่ะ ตัวกันจะมี20กับ57เนาะพ่อ
แม่น
นี่ค่ะ ถ้ารัก3มาจะได้30กับ32ถ้ารัก6มาจะได้66กับ76ค่ะ สำหรับ
38เด้อ38บ่ต้องกลับก็ได้เลข
38มาแต่ไสพ่อ
ก็อยู่หลัก3นี่ละ
อ๋อเอา38อีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ
แม่น
มาคู่ใดฮะนี่พ่อ
ไว้ตัวมักก็38 66 57นี่แหล้ว ตัวมัก
57ค่ะ มัก3คู่ค่ะ38 66กับ57ค่ะ เอาพ่อเลขไม่มาด้วยกันงวดนี้
3กับ4
ไม่มาด้วยกัน3กับ4อีกสูตรหนึ่งกะ5กับ6คือเก่าเด้อพ่อ5กับ6
คันติดศูนย์นี่ ติดศูนย์ให้บวกล่างน้ำพ่อเด้อ FC เอ้ยเพราะว่ามันไอ้เลขล่างมันติดศูนย์กับเก้า
ล่าง0กับ9ค่ะ มักคู่ใดฮะนี่พ่อล่าง0กับ9ค่ะ
โอ้อันนี้บ่มักเพราะว่าไอ้ของพ่อมันเดินบนนี่พ่อก็เลยฟันแต่ไอ้นี่ล่ะ
เอาแต่บน
3กับ 6อยู่บน
แต่ว่าฝากแต่เลขวิ่งไว้0กับ9เนาะพ่อล่าง
แม่น
ค่ะ0กับ9ล่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าเลข ตัว3กับ6นี่ บ่หลุดดอก จังได้ก็บ่หลุด
3กับ6จังไดก็บ่หลุด ค่ะ งวดว่าหันก็ว่า จังได6ก็มาบนก็มาอีหลีแต่ว่าหังไปประกบ94ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นมา9กับ6แต่ว่าเพิ่นมา6บน คันบ่
งวดวันหนึ่งนี่ ถือทั้งบนถือทั้งล่างเด้อน้ำเสีย
ค่ะ
ฝันว่าอัน แล้วบาดนี้ บัดเอาไปไว้เฮียนแม่เฒ่า
ค่ะ
บ้านนี้พ่อรถย่างไปเบิ่งว่าท่านบ้านเลขที่เขาเจ้า58
ค่ะ โอ้ ฝันตัวนี้
จ้าบาดนี้ ขึ้นก่อนขึ้นนั่นฝันว่าอัน หลาน เฮ็ดเฮียนใหม่บ้านเลขที่บัตร46บัด
เนี่ยโอ้ งวดนี้ท่านได้ฝันบ่พ่อ
ถือทั้งบนทั้งล่างแล้วคันได้ฝันแม่นเลยเด้
พ่
เลข
องวดนี้ท่านได้ฝันบ่
โอ้ยมันเราฝันยากแต่ได้น้ำเสีย
อืม
อยากฝันคือหยังนี่แต่ว่าหันบ่ฝันแต่ว่าคันฝันนี่แม่นยังว่า
โงยหัวร่องหลับเล่นบ่พ่อ
โอ้ยมันคนเป็นคนบ่คิดบ่เคียงอีหยังคนจิตบ่ฟุ้งซ่านนะมันก็เลยบ่คิด
อืมเลยบ่ฝันนานๆที่ยังค่อยสิฝัน
แม่น
อืม
โดนๆค่อยสิฝันคันฝันก็ แม่นฝันแม่นโลด
ค่ะ
ผู้ใดก็เสียได้คันว่าฝันนี่เขาเจ้า สอนตัวเขาเจ้าฟังเนี่ยโอ้เขาเจ้าได้ขนาดว่า
โอ้ยเสียดายเนาะพ่อบ่ได้บอกค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหัน
เออ
บ่ได้บอก ใส่บ้านเลขที่เลยเนาะพ่อเนาะบ่ได้ไปคิดยากเลย
โอ้ยบ่ได้ไปคิดเลย
อืม ค่ะ เอาพ่อบัดนี้น้ำเสียกะคันมี มือเลขออกหรือว่าจังไดโทรหาน้ำเสียในเด้อพ่อ คัน
จ้าจ้า
มีที่เด็ดเอาน้ำเสียสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มาแล้วพ่อเอก
ครับมาแล้วครับผม
เกือบ ปิดไทย
แมน
ค่ะ
เกือบขึ้น อันบ่ทันหมู่ครับผม
ทัน
ทันที่เก่าเนาะ
แม่น
โค้งสุดท้าย
เพิ่นจอบเบิ่งอยู่
ครับ
<laughs>
คัดคักๆครับพี่น้องเนาะ
ค่ะคาดเคลื่อนไปหนึ่งมือค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คาดเคลื่อนไปหนึ่งมือ ดีกว่าไม่มาเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แม่เฒ่า งวดว่าหันนี่อีพอว่า สูตรนี่ได้3กับ4เลือก3เอา
แม่นเลือกผิดเนาะ
เลือกผิดค่ะท่านผู้ชม บาดนี้สูตร2ได้5กับ6เข้าอีกค่ะท่านผู้ชมงวดก้อนกับเข้าที่เฒ่า
แม่น เลขไม่มาด้วยกันแต่ว่าเป็นตัวเด่น
แม่น FC เพิ่นติดตามอันนี้ล่ะมันเป็นตัวเด่น ค่ะ ได้ทั้งสองแบบเลย
แม่น สองสูตร
บนแม่ค่ะท่านผู้ชมว่าหันนี่ เพิ่นว่าจังได๋6ก็มา โอ้ยเสียดายนะหมู่เนี่ย
แม่น
บัดนี้เพิ่นไปเอาเก้าของเนี่ยกลับหัว เอามาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ค่ะ บน
ครับ พ่อนนทบุรีครับผม
ค่ะ
วิ่งบน3กับ6ครับ2ตัวบน30 32 38 66และ76เพิ่นเน้น38กับ66แล้วครับผม ตัวกัน20และ57ครับผม
ค่ะ
ตัวกันเพิ่นก็มัก57ครับนำ
เพิ่นมัก57 66ถ้าเรียกออก66ก็
ถือก็พอนะ
น้ำเชี่ยก็ถือ
น้ำเชี่ยก็ถือป่ะ
แม่น
เด็กอันสูตรน้ำเชี่ย
66
<laughs> สองคน
โอ้บ่เนี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขเบิ่น ดังหลายก็สิออกลบเฮาไปเบิ่นเพิ่นเด้บาดนี้
เนียน
ไปหาบอีกค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ หรือว่าเลขพี่น้องอีกสิไปทำนองนั้นเด้ค่ะถ้าเลขใดดังค่ะ เอาบาดนี้มาเบิ่ง เลขบ่มานำกันกับเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขไม่มาด้วยกันกับเลขล่าง
ครับ เลขล่างเพื่อนให้เติบตัววิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
0 กับ 9ครับผมวิ่งล่าง
ค่ะ
ส่วนเลขไม่มาด้วยกันครับผม
ค่ะ
สูตรที่1 3 4 4 3ห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะห้ามซื้อบนล่างนะครับผมนี่ แต่ว่าจะเป็นตัวเด่น ตัวใดตัวหนึ่ง สูตรที่2 5 6 6 5ห้ามซื้อครับผมเลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ สรุปได้ตัวเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ได้ตัวเดิมครับผมตัวเก่า
ได้ตัวเดิม สิเป็นจั่งซี้บ่ค่ะงวดว่าหันนี่ เท่า
46
46งวดนี้นี่ สิเป็นทำนองใด สิเป็น36บ่36แล้วก็64มันสิตัวเก่าอยู่บ่เนาะ
ครับ4 5บ่ฮะ
45อันนี้เลขประกบคู่งวดว่าหันนี่กันเฮาประกบกับเขา
แม่น
ค่ะ53 54 63 64นั่นตัวว่าหัน
แม่น
อันนี้ก็จะได้อีก2คู่เด้เฒ่า
ครับ53กับ64ได้เท่านั้นได้คือเก่า เทียบมาครับผม
แต่ว่าหานี่ก็บ่อยากไปประกบนะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
ถ้าปูเอาอยู่กับว่าต้องไปประกบแล้วครับ
ปู่ศรีสะเกษดับบนล่างเลยค่ะหานี่ มันก็จะเหลือ63กับ64ซั่นตัว
<laughs>
ตัวเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาสรุปบนและล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม บนและล่างค่ะพ่อนนทบุรีค่ะ ถ้ามี สายมาด่วนๆของพอน้ำเชี่ยก็จะลงให้ถ้าบ่มีก็แล้วไปเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นหลุดที่เถาว่าหันสาย วิ่ง3เห็นบ่
แม่น
ตอนนั้นวิ่งหาได้ มันออก56ค่ะ
เข้าสาย2
เอาคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคลิปต่อไปที่ FC รอคอยค่ะ ชุด3ตัวบนของ ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยว FC เพิ่นกำลังสั่งอัน ตายางให้น้ำเชี่ยเพิ่นเอิ้นตายางเหรอ
แม่น
ค่ะ เพิ่นสั่งตายางให้น้ำเชี่ยขอบคุณ FC เด้อค่ะ เพิ่นก็ ส่งเข้ามาในไลน์ให้น้ำเชี่ยเบิ่งหลายหลายค่ะ พอน้ำเชี่ยนะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกจังซี่
ครับ
กระดาษเพิ่นก็เอาไปหมดจังซี่เนาะค่ะ FC ว่าน้ำเชี่ยคือบ่เขียนอันคือบ่เขียนน้ำเชี่ยลงใส่นี่คือบ่เขียนน้ำเชี่ยใส่นี่ เพิ่นก็ตัดกรอบออกตัวค่ะท่านผู้ชมนี่แหม
ครับ
ก็ตัดกรอบน้ำเชี่ยก็ออกไปทางพี่ค่ะที่จริงมีตายางดีแล้วเพิ่นสิประทับใส่ตัวเลขนี่ อันนี้น้ำเชี่ยก็เลยเขียนไปซื่อคันเขียนไว้จังซี่นี่เพิ่นก็มีแนวมาปิดตัวนี้ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะขอบคุณ FC เด้อค่ะที่เพิ่นแคปมาให้เบิ่งคลิปต่อไปชุด3ตัวตรงเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นมั่นใจเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ดับ เลขไม่มาด้วยกันตัวเดิมเด้อค่ะสูตร1และสูตร2ค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดจังได๋จะต้องติดค่ะเป็นเลขเด่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะเป็นเลขเด่นแต่ว่ามันเป็นเลขไม่มาด้วยกันค่ะFC ก็สิรู้ค่ะสูตรนี้2สูตรนี่ค่ะท่านผู้ชม หรือว่าจะเอา2สูตรมาประกบกันค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเป็น46งวดนี้เข้าทางบ่ค่ะท่านผู้ชม54กับ36ค่ะ เข้าถูกแล้วไม่ต้องถามหาเลยดิค่ะท่านผู้ชมถ้าเว้าง่ายๆค่ะ เอาเข้าอยู่เต้าหน่อยพร้อมอีกโอ้หลายสำนักค่ะท่านผู้ชมถ้าเลขไม่มาด้วยกันพอถ้าประกบคู่คือจะงวดว่าหันค่ะถ้าประกบคู่กันมาค่ะ เอา ก็ได้ยินเสียงพอแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แนวทางพอเพิ่นให้ประกบคู่แต่เลขบนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นอยากหน้าซออยากให้หน้าใสค่ะท่านผู้ชมอยากให้หน้า เกลี้ยงค่ะอยากให้ฝ้าออกฝ้าจางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อยากให้กะจางค่ะทักไลน์มาหาน้ำเชี่ยได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
ค่ะ
09847406 83ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สบู่ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮาใสให้หน้าเฮา เกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น ครับ
ค่ะ หน้าคล้ำๆก็สิ แบบว่า ใสออกค่ะท่านผู้ชมอยู่โหนกแก้มนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝ้าอยู่โหนกแก้มอยู่ใต้คาง อยู่ หม่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันจะเป็นหนวดค่ะ
ครับ
กับอยู่ดังนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะหม่องนี้ค่ะ น้ำของน้ำเชี่ยกะจางออกไปแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
นี่ล่ะค่ะสบู่ที่น้ำเชี่ย ใส่แล้วต่อมาก็จะเป็นเซรั่มค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงบ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น ชุ่มชื่นนะครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
FC เพิ่นกะ สั่งมาหลายค่ะทักมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ คนเก่าที่เฒ่าเพิ่นใส่ถือค่ะ
แม่น คนเก่าเพิ่นใช้ถือได้ครับผมเพิ่นก็
ค่ะ
ตอนแรกเพิ่นทดลองไปชุดนี้ก่อนครับผม
ชุดนี้ล่ะค่ะ ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นเอาสองตัวนี้ไปทดลองก่อนเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม ต่อมาน้ำเชี่ยก็ใส่แป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับกันแดดใส่ดีค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ
ติด
เกลี่ยง่ายพร้อมเฒ่า
แม่น ติดเข้ากับผิวดีครับผม
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ
แม่น
เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มทาผิวค่ะ
น้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ